สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่บ้านสายเขียว Green Kitchen กันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสูตรไม่ลับ แต่เป็นสูตรลัดนะคะ ในการทำน้ำพริกอ่องมาฝากกันนะคะ ดูหน้าตากันใกล้ๆนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ กินกับผักสดที่ปลูกเองยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้เป็นสวิตชาติที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนประกอบของน้ำพริกอ่องสูตรลัดของเรานะคะ ที่สำคัญเลยก็คือน้ำพริกตาแดง หรือน้ำพริกแห้งนะคะ บางคนเรียกน้ำพริกแห้ง แล้วก็มะเขือเทศ มะนาว เนื้อสัตว์อันนี้เป็นไก่สับนะคะ อกไก่สับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะนาว แล้วก็จะน้ำปลานะคะ บางคนอาจจะใช้หมูสับก็ได้ หมูบดก็ได้นะคะ อันนี้มีไก่สับก็เลยเลือกไก่สับมาทำน้ำพริกอ่องสูตรลัดกันค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ สไตล์แม่บ้านสายเขียว Green Kitchen สำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำ ตำน้ำพริกเองมันยุ่งยากนะคะ เราหาน้ำพริกตาแดงที่อร่อยอร่อยใหม่ๆนะคะ ถ้าดูเจ้าไหนที่เราซื้อประจำเราก็จะรู้ ก็นำมาทำกันค่ะเราตัดจุกมะเขือเทศที่ล้างน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เอาช้อนกวาดไส้ออกทิ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็หั่นหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าสับให้ค่อนข้างละเอียดก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ละเอียดก็ได้ เดี๋ยวเวลาเคี่ยวนานๆเขาก็จะเปื่อยไปเองกระทะร้อนใส่น้ำมันแล้วใส่ไก่สับไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเราจะได้เปื่อยไปเลยสีสันสวยงามเคี่ยวไฟกลางๆนะคะ มะเขือเทศนั้นมีประโยชน์มากมายทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะสารสีแดง เรียกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ชื่อไลโคปีนนะคะ มีทั้งป้องกันมะเร็ง บำรุงสายตา บำรุงผิว เยอะแยะเลยนะคะ ทำให้ผิวเปล่งปลั่ง โดยเฉพาะคุณสาวๆนะคะ ที่เขาบอกว่ากินมะเขือเทศและแก้มจะแดงนะคะ คือมันมีส่วนทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนั่นเองค่ะ ที่บ้านก็จะปลูกมะเขือเทศสีเหลือง ตอนนี้กำลังเพาะสีแดงอยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอได้ทำอาหารบ้างนะคะ ถ่ายคลิปบ้าง น้ำพริกก็เลือกเจ้าที่ เรา เห็นว่าเขาทำใหม่ๆนะคะ เจ้าประจำอาจจะมีเจ้าประจำนะคะ อันนี้มันจะลดเวลา ย่นเวลาในการทำน้ำพริกอ่องเราได้มากทีเดียวนะคะ น้ำพริกลงไปหมดเลยนะคะ มะเขือเทศเขาก็จะเละง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็ ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำมันไปได้อีกเล็กน้อยนะคะ ทำง่ายมากทีเดียวนะคะ เรียกว่าเป็นสูตรลัดในการทำน้ำพริกอ่องแบบบ้านๆ สไตล์แม่บ้านสายเขียว Green Kitchen นะคะ สไตล์คนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลามากนักนะคะ เราผัด พริกกับ กับไก่กับมะเขือเทศจนเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรส แค่นี้ง่ายไหมคะ น้ำพริกอ่องสูตรง่ายๆ ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ให้ความ จัดจ้านด้วยมะนาวนะคะ อันนี้ก็ให้ชิมมาตามชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบรสไหน บางทีอาจจะ คือบางรายการเมนูอาจจะไม่ได้บอก สัดส่วนที่แน่นอนนะคะ เพราะว่าบางอย่างนะเราก็ให้ชิมตามความชอบของ คนทำเลยนะคะ บางทีคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน แต่ว่า อันนี้ชอบแบบ เปรี้ยว มีติดหวาน มีติดเค็มเล็กน้อยนะคะ โดยมากจะชอบเปรี้ยวนำนะคะ ความเปรี้ยววิตามินซีแล้วก็ได้จากมะนาวนั่นเองค่ะ เติมน้ำปลาได้เล็กน้อยนะคะ อย่าเยอะ กินเค็มมากก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เอาแค่พออร่อยนิดหน่อยพอ น้ำพริกอ่องกินคู่กับแคบหมู หรือว่ากากหมูก็กรอบอร่อยมากทีเดียว แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ ลืมซื้อ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกอ่องสูตรลัด ง่ายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ เอามาชิมกันก่อนนะคะ แอบชิมนิดนึง รสจะเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มนะคะ กินกับผักสดแล้ว ถ้า เรามีของอื่นก็ยิ่งอร่อยนะคะ โดยเฉพาะ นี่นะคะ ปลาสลิดทอดกับไข่ต้มนะคะ กินเข้ากันเข้ากันกับผักสดๆที่ปลูกเองยิ่งอร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่บ้านสายเขียว Green Kitchen เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ